สวัสดีครับผมชื่อ ryotamoisture ครับช่องนี้ ryotaMonster ครับ ขอติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมจะเล่นเกม Mario Kart ไม่ Kitty Kart 64 นะครับผมเกมนี้กลัวนะครับไม่รู้ว่าจะกลัวแบบไหน เราดู เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยโอ้ เหมือนกันเลย ไม่มีเพื่อนเลย อันนี้ไปได้ปะ ไปได้ ไปได้ ไปได้เหรอ เฮ้ เห็นไหมแผนที่อยู่ขวาลงผมไม่ได้อยู่ในคอร์สแล้วนะ ไปได้เลยนะครับทุกคน มันคืออะไร อ๋อนี่ก็ได้โอ้อุบัติเหตุแล้ว ได้เจออุบัติเหตุหนึ่งคัน ไปได้จนถึงที่ไหนนะ ไม่มีดนตรีแล้วนะทุกคน โอ้ย มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ที่นี่เป็น stage ไหนนะ ไม่มีใครเลยอ่ะ ขับคนเดียวตลอด อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ พันแล้วเกมนี้พันแล้วทุกคน เกมนี้พันแล้ว เอา ไม่มีอธิบายเลยนะครับทุกคน อ่ะ ตอนนี้เป็นรอบที่3แล้วนะแต่โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ปลาเฮ้ย โอ้ I can feel something now. เอ๊ะ เอ๊ะ ช่วยด้วยไปไหนดีอ่ะ น่ากลัว ว้าว โอ้ตกอีกแล้วตกอีกแล้วตก มันคืออะไรอ่ะ What? ว้าน่ากลัว ไปไหนดีอ่ะ ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ไปไหนดี มันคืออะไรครับมัน น้องไม่สบายเหรอ น่าจะน้องไม่สบายเนาะ น่าจะเปลี่ยนที่นอนดีกว่าคนนี้ น่าจะไปเรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆดีกว่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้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  ไม่มีอะไรอธิบายเนาะ ไม่มีอะไรอธิบาย ไปได้ดิ โอ้ เข้าใจแล้วน่าจะ ต้องตกหลายที่ใช่ปะตกเรื่อยๆก็ คง congratulation เอ๊ะ โอ้โอ้ โอ้ ใคร Please help me ช่วยด้วย I'm not supposed to be here เอ๊ะ ช่วยยังไง ช่วยยังไง มันจะเลือด ลงให้ด้วย ทำยังไงดีทุกคน説明しろอธิบาย อ๋ออีก5อัน สี่สามอีก3อัน2 1โอเค อ๋อ นั่นมันคือ เอ๊ะ โอ้ไปข้างหลังได้ ที่นี่คือ ที่ไหนนะแต่ว่า ถนนสวยเนาะ ถนนสวยเนาะ ไปได้ไปได้ไปได้ เออเส้นนี้ดีกว่า ตอนที่กลับบ้านสมมติว่ามีถนนที่ใช้ประจำถ้ามีหินน่ะแตะ เรื่อยๆจนถึง บ้านเคยไหมครับ ไม่เกี่ยวเกมนี้นะครับ ไปเลยนะครับ โอ้มีคนมีคนมีคน สวัสดีครับ โอ้โห ขนาดนั้นเหรอ โอเคเข้าใจครับ เข้าใจครับผม ไม่เข้าใจครับ ไปไหนดีเนาะ โอ้โหโหโหอะไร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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า มีไฟมีไฟ อะไร โอ้กลับที่เดิมอ่ะ กลับที่เดิมอ่ะ โอ้ ไปไหนดี น่าจะเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย มันควบคุมยาก ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แล้วยังไงดี โอ้ปลา ปลาเหมือนอยู่ในสปอนจ์บ๊อบเนาะอยู่ในโลกสปอนจ์บ๊อบ <laughs> อยู่ในน้ำเทคขับรถได้ เอ๊ะ ไปอันนี้ละกัน ว้าลง ว้ามีน้ำ มีน้ำแล้วทุกคน ทำไมขับรถได้อยู่ในน้ำ เอ๊ะ คนที่ดื่ม หรือว่าใคร โอ้ยเกะกะ เอ๊ะ โอ้ ไปนู่นได้ ที่จอดรถ ที่จอดรถเหรอ แพงไหม ชั่วโมงละเท่าไหร่ แพงไหม ไม่เอานะไม่เอาเหมือนราคาสยามนะ ไม่เอานะชั่วโมงละ100 บาทไม่เอานะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันเป็นสีแดงอะไร โอ้ ทานนี้ มันคว้ามากเนาะที่จอดนี้ มันคืออะไร เอ๊ะ ฟัน แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ โอ้ ไปได้ปะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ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 ้ เอ๊ะโอ้ด้านนี้ เอาไปด้านเอ๊ะ ด้านนี้ก็ได้ น่ากลัว อะไรเนี่ย โอ้ finish finish โอ้ちょっと待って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 あーあーทุกคน ผมไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดเกมนะเมื่อกี้ อยู่ๆก็ดับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆก็ดับ ฮะ มันเกมนี้อะไรอ่ะ
Welcome to kittykart 64.
นะครับทุกคน นี่คือ kitty Kart นะครับ <laughs> คิดว่าน่าจะแค่นี้นะครับผมทุกคน คิดว่าน่าจะแค่นี้นะครับ